วันนี้ค่ะกับงานชื่อ The Voice Market นั่นเองหรือ The Voice Charity Market นะคะ ถึงแล้วค่ะนู่น ชุมชนคลองโอ่งอ่างสะพานหัน อยากจะวันนี้กิจมีนัดค่ะหนึ่งในร้านใจดีนะคะ ที่เรียกว่าอนุเคราะห์และสนับสนุนมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราของเรากับงาน The Voice Market นะคะ นัดกับเขาไว้แล้วเลยค่ะ อิงทีเฮาส์นั่นเอง มากันค่ะ บรรยากาศน่ารักมากเลย โชคดีนะคะ เดือนนี้ธันวาไม่ร้อนมากนะ สดชื่นมากๆเลยอะซ้ายมือเก๋นี่คือคลองโอ่งอ่างนะคะ เย็นๆนี่เขามีคนมานั่งตลอดเวลาเลยนะ จอดรถก็จอดรถวัดใกล้ๆก็ได้หรือว่าง่ายๆก็นั่งแกร็บมาง่ายสุดอ่านี่ถึงแล้วเลย และนี่แหละค่ะ น้องนุกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นัดน้องนุกไว้แล้วนะคะ
ร้านอิงทีเฮาส์ยินดีต้อนรับค่ะ
อิงทีเฮาส์ทำไมชื่อนี้ล่ะ
อ๋อเป็นชื่อของพี่สาวค่ะ
ก็คือชื่อเจ้าของร้านเลย
ใช่ค่ะ
นุกคือน้องสาวแท้ๆ
อ่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันค่ะใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
อ๋อลูกพี่ลูกน้องอุ้ยทำงานครอบครัวกันน่ารักจังเลยอะ พี่เก๋อะจะสารภาพว่าเรารู้จักร้านอิงทีเฮาส์เนี่ยจากสามีนะคะ คุณแฟนเนี่ยปกติคนอื่นเขาจะก่อนนอนเขาจะทำนู่นทำนี่ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
พี่พร้อมเนี่ยก็ใช้เวลาพักผ่อนในการก่อนนอนคือไถดูไอจีว่ามีร้านไหนอะไรอร่อยน่าสนใจบ้าง
ค่ะ
และ ad อันนี้มันก็ขึ้นมาเฉยเลยอะ
อืมค่ะ
ก็ได้มีโอกาสได้รู้จักอิงทีเฮาส์เลยเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ ประมาณสามสี่ปีได้แล้วค่ะ
ตายแล้วพี่ขอโทษที่มาช้าไปหน่อยนะ ดูสิดาราเข้ามากันหมดวงการแล้วว่า Chollada เพิ่งมาเองอะ
ค่ะ
อิงทีเฮาส์มีอะไรบ้างแนะนำให้เราฟังหน่อยสิ
เอ่อที่ร้านเรานะคะจะมีหลายอย่างเลยค่ะจะมีทั้งอ่ะอันนี้นะคะเป็นเมนูน้ำก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นอ่าเป็นชาค่ะซึ่งของเราอะค่ะจะเป็นชาเป็นใบชานำเข้าจากไต้หวันแท้ๆเลย
อืมเพราะว่าได้ข่าวพี่สาวพี่อิงไปเรียนภาษาจีนที่ไต้หวัน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะคนนี้เลยค่ะ
อ่า อ้าว สวัสดีค่ะ เห็นคนขายชงชาไม่ใช่นะ อันนี้เถ้าแก่เนี้ย ใช่ไหมคะเป็นเถ้าแก่เนี้ยนอกจากชาจากไต้หวันแล้วมีอะไรอีก
ก็มีอ่าเป็นชานมชาใสน้ำผลไม้ก็มีหรือว่าจะเป็นกาแฟก็มีค่ะกาแฟร้อนกาแฟเย็นมีค่ะ
ค่ะ อุ้ยจริงๆไอ้คอกาแฟชอบมากเลย่อ่ะ
ใช แล้วใน
เดี๋ยวเอาทุกอย่างเลยแล้วอันนี้มีอาหารอาหารคาวด้วยเหรอ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะอาหารคาวก็มีนะคะจะมีโรตีต้นหอมมีเสี่ยวหลงเปาทอด
เฮ้ย ค่ะ อ๋อ เฮ้ยอยากกินอันเนี้ย
ใช่อร่อยมากๆเลยค่ะ
เสี่ยวหลงเปาทอด หมูสับ
ใช่ ใช่หมูแดงหมูสับแล้วก็ไข่เค็มลาวาค่ะ
เฮ้ยชอบของทอดทุกอย่าง เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ เก๋จะมาเรียนทำไอติมไม่ใช่หรอคือเรื่องของเรื่องจะมาเรียนทำไอติม
ค่ะได้
เพราะว่าจะบอกว่าร้านอิงทีเฮาส์น่ารักมากๆอ่ะทีมงาน The Voice เก๋เนี่ยแอดมินเข้ามาเนี่ยนะคะทักเข้ามาถามว่าเนี่ยเราจะออกบูธ
อืม
The Voice Market กันปั๊บน้องเขา offer เอามาเรียกว่าเอาของมาให้เราทำทั้งหมดเลย ที่สำคัญไม่ห่วงวิชาให้เรามาเรียนทำที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะไม่ห่วงเลย <laughs> ได้ค่ะ
ค่ะ เราเริ่มกันเลยดีกว่าไหมคะมา ระหว่างรอทำอาหารเก๋ขอกินอันนี้ก่อนได้ไหมนี่
ได้ได้ได้เชิญค่ะ
ชาหอมมือลีของเก๋โทรมาสั่งก่อนค่ะ เรื่องกินเรื่องใหญ่ของเก๋ค่ะ ชาหอมมือลี
อันนี้หลอดนะคะ
อืม ขอบคุณมากเลยค่ะ ไหนดูซิ อืม สดชื่นมากค่ะ
จะมี
และอันนี้คือสั่งเผื่อตากล้องอะนะคะ ไม่ได้กินเอง อุ้ยดูนางจะเอานางจะเอา ไปค่ะ จะมาเรียนเนี่ยเก๋ไม่ได้มาเรียนคนเดียวนะคะ นักเรียนอย่างเก๋ต้องมีผู้ช่วยมาด้วยค่ะวันนี้ค่ะน้องแม็กค่ะ แอดมิน The Voice หน้าตาสวยขนาดนี้ ขอบอก ใครแจ้งเคสหมาแมวอย่ามาดูดมาน้องมากนะน้องตกใจตาย วันนี้เราจะให้น้องแม็กมาเป็นหนึ่งในเป็น sous chef อันนี้เป็นเชฟ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็น sous chef อันนี้เป็นเจ้าของเชฟอีกทีนึง
ได้ค่ะ
เล่า original แพนเดิมหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นทำไมถึงเป็นแบบไอศครีมผักชีเออ
เป็นไอศกรีม อ๋อต้นกำเนิดจริงๆก็คือเขาจะอยู่ที่ประเทศไต้หวันค่ะ
ค่ะ
แล้วด้วยความที่พี่สาวไปเรียนอยู่ที่ไต้หวันแล้วก็เราเปิดร้านเราก็เลยอยากทำเป็นสตรีทฟู้ดไต้หวัน
ค่ะ อ่า
ใช่ก็อย่างที่อธิบายไปข้างต้นว่าจะมีโรตีต้นหอมมีเสี่ยวหลงเปาทอดแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวไอศครีมถั่วตัดผักชี
ทุกอย่างที่อยู่กับไต้หวันหมด ก็คือเราไปไปเรียนที่นั่นเราไปรับวัฒนธรรมการกินเขามา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมาสร้างอาชีพ
ใช่
โด่งดังขนาดนี้เอามาค่ะ
ได้ค่ะส่วนประกอบก็อันนี้นะคะจะเป็นแผ่นแป้งค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้ถ้าดูแบบภายนอกอ่ะมันจะแบบคล้ายคล้ายๆแป้งโรตีสายไหมแต่ว่าอันเนี้ยค่ะจะเป็นส่วนพิเศษของทางร้านทางร้านเราจะมีส่วนผสมของแป้งโมจิเข้าไปด้วย
แป้งโรตี ค่ะ อ๋อ อ๋อ แป้งที่ร้านทำเอง
ใช่ค่ะอันนี้มันจะแบบว่ามีความรู้สึกแบบเหนียวนุ่มหนึบกว่าแป้งโรตีทั่วไปมันจะไม่ได้แห้ง
อ่า อ่า ซึ่งแบบนี้ก็ยกให้เราไปทั้งเซตไปไปทำที่นู่น
ๆใช่ค่ะ
แม็กอ้วนแน่นอน ทำไปกินไปเธอ
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนที่สองนะคะจะเป็นตัวถั่วตัดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะปกติอ่ะเราจะเป็นถั่วตัดก้อนใหญ่ๆที่นำเข้ามาจากไต้หวัน
ค่ะ
ใช่แล้วก็เอามาใส่ใส่ใส่จนได้เป็น
ถั่วแต่งต้องนำเข้าไต้หวันเลย
ใช่ค่ะเพราะว่า
ของ ของเขา import นะเธอ
<chuckles>
ไม่ได้ซื้ออย่างนี้นะเธอ
<chuckles> จะมีองค์ประกอบเป็นผักชีค่ะอันนี้
นี่แหละ พี่จะถามเลย
ใช่
ผักชีมากินกับของหวานได้จริงๆใช่ไหม
กินได้ค่ะ
วันนี้ต้องลองค่ะต้องลอง
ใช่ อันดับแรกเราปูแผ่นแป้งเสร็จ
ค่ะ
เราก็จะใส่ถั่วค่ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ่า
ตัวถั่วตัวนี้ก็คือจะมีความหอมกรุบกรอบแล้วก็หวานน้อยค่ะอันนี้ค่ะจริงใช่ค่ะ
แล้วก็ไอติมอ๋อ ไอศกรีมนี่คือรสชาติอะไรทำไมสีม่วง
จะเป็นรสเผือกกะทิสดอะค่ะ
เฮ้ยเหรอ สีน่ารักจังอะ
ใช่ เดี๋ยวหนูตักให้ครบเราจะใส่ไอติมด้วยกันสามลูกค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวใช้แม็กไหมทำคนละอัน วันงานนะคะ ใครอยากจะใครหลายคนที่เป็นแฟนคลับ Chollada Channel สงสัยว่าไหมไทยหน้าตาเป็นยังไง แวะมาที่ The Voice Market ของเรานะคะ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาที่ตึก Gold Fish นะคะ สาทรธานี
ค่ะ
ลงรถไฟฟ้าช่องนนทรีเดินเข้ามาง่ายมาก ไอติมสีสวยมากสีลาเวนเดอร์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไอศครีมของเรานะคะก็จะเป็นสูตรหวานน้อยแล้วก็ใส่เนื้อเผือกแท้ด้วยค่ะ
โอ้
อันนี้จะเป็น
ผักชีเหรอคะ
ใช่เป็น signature เลยเราใส่ผักชีลงไปค่ะ
ค่ะ ต้องนับกี่ใบไหมอ่ะ
ไม่ไม่ต้องนับแล้วเราก็
แล้วก็ม้วน
ใช่ค่ะในการม้วนเราก็จะบีบเข้าไป
นี่อันแรกเนี่ยนุกเขาทำนะแม็ก เดี๋ยวมาดูอันพวกเราทำกัน เอาแค่นี้กดๆแค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะแต่อันนี้เราจะต้องแบบม้วนให้มันแน่นค่ะ
เฮ้ย
ค่ะแล้วเราก็หั่น
That's it
นี่ค่ะ
เฮ้ย ทำไมเขาทำแล้วดูง่ายจังเลยอ่ะ
อันนี้ชุดหนึ่งปกติที่เราขายก็จะเป็นแบบนี้เลยชุดหนึ่งตัดแบ่งได้สองชิ้น
อ่า
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะใส่แพ็กเกจแบบนี้สำหรับพร้อมทานได้เลยนี่ค่ะ
เฮ้ยสวยอ่ะดูนี
ใช่เวลาตัดออกมาแล้วมันจะลักษณะคล้ายๆแบบดอกไม้อันนี้เราแบบสามารถที่จะเอามาถ่ายรูปได
่ แล้วกินกับ้ผักชีได้ด้วยเลยเหรอ
ใช่ค่ะเชิญทานดูได้เลยนะคะ
กินเขากินก่อนได้ไหมอันเนี้ย อืมแป้งเหนียว
ใช่
นี่พ่อเคยด้วยเหรอคะทั้งอมทั้งอ้าเลยเหรอคะ
<laughs> อันนั้นผักชีค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ๋อเออ มันกินด้วยกันได้จริงอ่ะ
ใช่ค่ะตัวผักชีอะค่ะมันจะเข้าไปตัดตัดความเลี่ยนของความหวานจากตัวไอติมแล้วก็ตัวถั่วตัดค่ะซึ่งแบบว่ามันอาจจะดูแปลกๆไม่เข้ากันแต่พอทานเข้าไปแล้วเอ้ยมันมันเข้ากัน
เข้ากับถั่วมากอร่อยมากโอเคเดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวทำบ้าง
ได้ค่ะ
เฮ้ยกินแล้วต้องกินให้หมดแป๊บนึงนะคะเออเมื่อกี้ดูเหมือนจะไม่เข้ากันแต่อร่อยจริงๆนะ
ใช่ ค่ะ
เข้ากันเลย เพื่อก็ถั่ว
อ่า
คุณนุ๊กทำให้ดูแล้วคิวเก๋บ้าง
อืมถึงไปนี่เลยค่ะ
ตะแน นฟืบอย่างนี้นะคะ ถั่วหนึ่งช้อนโต๊ะ โอ้โห แม็ก แม็กต้องแขนไอ้นี่อ่ะตอนตัดเนี่ยแหละอันนี้คือลูกที่เก๋ตักเอง ปึ้ม
เก่งค่ะ <chuckles>
จุ้ม
ใช่เลย
บีบออกงี้นะคะ ปุ๊บ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมเราไม่อั้นตามด้วยผักชีนะคะเห็นไหม เฮ้ยไอศครีมใส่ผักชีอ่ะหนึ่งสองสามปึ๊บ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ว
แล้วก็บีบเข้าไป
อัดติดกันอีก
ใช่ใช่ค่ะ
อุ้ยผักชีเด้งออกมาอ่ะแล้วไงเริ่มละเริ่มละชิ้นของเก๋เริ่มละ
ใช่ <chuckles> แล้วก็ใช่ค่ะ
พับเข้าไปอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ม้วนค่ะห่อ
โอ้ย
ใช่
โอเคอุ้ยทำไมมันไม่เห็นเหมือนของน้องเขาเลยอ่ะ
<chuckles>
ดูนะฮะพอหน้าตาก็เหมือนกันไม่ตาย อุ้ยมีดคมมากอ่ะใครมาถือกับเก๋นะเฮ้ยทำได้อยู่นะนุ่นนี่เฮ้ยสวยไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ความหอม
ใส่เข้าไปในนี้
ใช่ค่ะ
โทษนะดูคุณนุกทำ
<laughs>
และนี่นะคะเมนูที่สองเก๋ขอชิมซะเหอะ โรตีต้นหอมค่ะหลุดออกมาจากรูปเลยนี่ชีสเบคอนแฮมไข่ และตัวโรตี เสียมารยาทนะคะ ขออนุญาตกินให้ดูค่ะ ของร้อนๆอะไรก็อร่อย กรอบเลยมีความฝรั่งนะมีแฮมกับชีส ไม่ต้องกินข้าววันแล้วอิ่ม อืมอืม สวัสดีอีกรอบค่ะชาว Chollada Channel ค่ะดูแล้วกดไลค์กดแชร์ subscribe เก๋ก่อนด้วยนะคะกับเก๋อาแก Chollada Channel ค่ะบอกแล้วนะคะหวังยอด subscriber แค่แสนห้าภายในสิ้นปีนี้เท่านั้นเองค่ะ ขอข้ออนุเคราะห์ <laughs> เอาละค่ะตอนนี้นะคะเก๋อยู่ที่ตึกสาทรธานีนะคะชั้นสองค่ะบริเวณ Goldfish นั่นเองเห็นป้าย Goldfish ไหมดูในกล้องก่อนวันนี้ค่ะกับงานชื่อ The Voice Market นั่นเองหรือ The Voice Charity Market นะคะใครที่นั่งรถไฟฟ้ามานะคะก็สามารถลงช่องนนทรีนะคะเดินต่อทางเชื่อมมานะคะนี่ทางเชื่อมสวยมากเก๋ชี้ให้ดู ตืด ลงมาได้เลยนะคะก็จะเจอตรงนี้เลย Dining Hall นะคะกับงาน The Voice Market นั่นเองวันนี้วันแรกค่ะวันที่สิบสามธันวาคมค่ะเราจะมีงานตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะคะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศงานค่ะ เดินเข้ามาบริเวณชั้นสองนะคะจะเห็น dining hall เนี่ยด้านหน้างานก็จะมีบูธต่างๆ มากมายเลยนะคะและแน่นอนในส่วนของ reception ของมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราก็อยู่ด้วยนะคะวันนี้เรามีโครงการต่างๆมากมายร่วมบริจาคกับเรานะคะสามารถรับของที่ระลึกกลับบ้านได้ด้วยถ้าจาก reception ปั๊บนี่แบรนด์ Dog Idea นะคะบริจาคเสื้อผ้าอุปกรณ์น่ารักมาต้อนรับคริสต์มาสปีใหม่นะคะโดยรายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยทำบุญให้เราทั้งบูธ ใครมาซื้อเสื้อน้องหมาน้องแมววันนี้เนี่ยทำบุญทั้งบูธเลยนะคะกับ Dog Idea นี่เองนะคะถัดมาข้างๆกันนะคะ Ing Tea House เช่นเดียวกันวันนี้ยกไอศครีมมาให้เรานะคะหนึ่งชุดนะคะสองชิ้นนะคะราคาเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ Ing Tea House นะคะเป็นไอศครีมถั่วตัดผักชีเจ้าแรกในประเทศไทยค่ะที่นำเข้ามาจากไต้หวันเองค่ะคนขายสวยไหม จะตัดไอศครีมแล้วตัดกับคนขายคะเจ้าหน้าที่ The Voice ของเกณฑ์นะคะเข้ามาเลยตรงนี้นะคะ เดินเข้ามาใน Dining Hall นะคะจะเจอบูธแรกค่ะต้อนรับอยู่ที่หน้างานเลยนะคะพอลดี้ค่ะ Supreme Meal นั่นเองมีทั้งอาหารสุนัขแล้วก็อาหารแมวคนขายบูธนี้สวยทุกคนเลยดูบูธนี้สิน่ารักปะล่ะนี่พอลดี้นะคะอาหารสุนัขและแมวพรีเมียมนะคะวันนี้เนี่ยนำมาจำหน่ายในงาน The Voice Market ของเราแล้วก็ร่วมทำบุญกับเราด้วยนะคะหุย ให้หมดเลยเหรอ ซื้อของในงานวันนี้ร่วมบริจาคทำบุญทั้งหมดเลยเฮ้ยน่ารักมาก ให้เราทั้งบูธเลยนะใครมาจับจ่ายใช้สอยนะคะไปฝากลูกๆสัตว์เลี้ยงคุณที่บ้านนะคะก็ร่วมทำบุญกับเราทั้งหมดเลยนะคะลูกๆอิ่มท้องนะคะคุณพ่อคุณแม่อิ่มบุญนะคะถัดมาก็เป็นร้านกินซี่นะคะเพื่อนรักของเก๋เองนะคะรายได้ยอดขายจะจำหน่ายนะคะทั้งหมดเนี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มอบให้กับมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราค่ะนอกจากนั้นนะคะกินซี่ยังทำน้ำดื่มพิเศษเลยหนึ่งขวดนะคะบริจาคให้เราหนึ่งบาทนะคะเราอิ่มน้ำแล้วหมาแมวก็จะอิ่มท้องกับโครงการแมวไม่อดนั่นเองแมวย่อมาจากหมากับแมวรวมกันนะคะอันนี้คือบูธกินซี่ค่ะอร่อยสุขภาพดีไม่อ้วนย้ำไม่อ้วนดึกๆเดินๆกินคุกกี้กินป๊อปคอร์นได้นะแคลอรี่เขาแทบจะแบบไม่มีเลยน้อยมากอ่ะเขาคิดมาดีแล้วถัดมาข้างๆค่ะไส้กรอกที่ไฮโซที่สุดในประเทศไทยค่ะสวัสดีนะคะ Monster by ต้องของเชฟต้องนั่นเองค่ะวันนี้ก็นำไส้กรอกทัฟเฟิลนะคะมาร่วมออกบูธกับเรานะคะใครที่เคยตามแบบว่าพี่ต้องอยู่หรือเชฟต้องนี่ก็จะรู้ว่าพี่ต้องเนี่ยทำไส้กรอกทัฟเฟิลได้อร่อยมากๆเลยเป็นพายไส้กรอกแล้วก็มีซอสทัฟเฟิลแบบนี้นั่นเองค่ะถัดมาติดๆกันเลย Little Sweet นะคะไดฟุกุนะคะสตรอเบอรี่โมจินะถูกไหม นะคะนี่ทำบุญกับเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะใครจะสั่งซื้อ Little Sweet ไดฟุกุนะภายในสามวันนี้เขาทำบุญกับเราด้วยฟังฟังอยู่ดีอุ๊ยมี live band สดมาแล้วด้วยภายในงานนี้ดนตรีมีทุกรูปแบบเลยนะคะที่งาน Goldfish นะคะถัดจากตรงนี้ไปไปดูเวิร์กช็อปกัน ของกินก็มีแล้วอาหารสุนัขก็มาเสื้อผ้าสุนัขก็มีนะคะยังมีบูธที่เกี่ยวกับการเวิร์กช็อปกิจกรรมศิลปะ art heal ใจอีกด้วยมาด้านโน้นเลยค่ะเวิร์กช็อปแรกค่ะสวัสดีค่ะจาก Chollada Channel ค่ะ YouTube ของเก๋เองนะคะอาเคคาเฟ่นะคะอยู่ใกล้ๆกันมากเลยเป็นเพื่อนบ้านสาทรซอยแปดเขาก็นำแก้วชามทุกอย่างจานชามนะคะที่เป็นแบบเป็น clay ญี่ปุ่นก็คือดินญี่ปุ่นมาปั้นระบายสีเวิร์กช็อปภายในงานนะคะบูธอาเคคาเฟ่บริจาคให้ The Voice สามพัน บาทค่ะติดกันมาเลยนี่อีกหนึ่งเวิร์กช็อปนะคะ Doggery Cafe นั่นเองนะคะวันนี้เวิร์กช็อปกิจกรรมภายในงานนะคะทุกชุดที่ซื้อเนี่ยนะคะบริจาคให้เราหนึ่งร้อยบาทนะคะอาหารสุนัขนะคะก็มี เรียกว่าส่วนผสมที่เป็นออร์แกนิกนะคะเรารักเขาแล้วก็เขียนมาก็เหมือนกับมนุษย์เราอายุอา what you eat ยังไงเนี่ยสุนัขก็เป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกันนี่ก็เป็นบูธ Doggery ค่ะ สายแฟชั่นเริ่มอายอาย ถุงผ้านะคะ อายามิ by ไอริสค่ะ สวัสดีค่ะจาก Chollada Channel ค่ะ อายามินะคะ ภาษาญี่ปุ่นแปลว่า เรื่องดีๆกำลังจะมานะคะ อายามิไอริสนะคะ สามารถนะคะไปดูใน ไอ จี เขาก็ได้นะคะ นี่เก๋จองถุงผ้าไว้แล้วเดี๋ยวเก๋ซื้ออุ๊ยมันมีเข้าเซ็ตกันด้วยเหรอ เก๋เอาใบนี้ไปนี่ วิเดี๋ยวเก๋ซื้อเข้าเซ็ตด้วยดีกว่าเขามีอะไรบ้างอ่ะมีอันนี้
จริงๆมันเป็นคนละรุ่นกัน
เหรอแต่สีเดียวกันใช่ไหมอ่า
ลายเดียวกัน
เอาทุกลายเลย อ่าเอาค่ะเอาคนละแบบใช่ไหมอ่ะงั้นเอาทุกอันที่เป็นลายนี้เดี๋ยวเก๋มาจ่ายตังค์นะหมายจ่ายนะคะถัดมาอุ้ยมีผ้าพันผมด้วยอุ้ยเอาผ้าด้วย ผ้าผมแบบนี้ ชื่อร้านคืออ่านว่าหกแปดเก้า Studio ถูกไหมทำไมถึงชื่อหกแปดเก้าเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นเลขที่เป็นมงคล
อ๋อเป็นเลขมงคลเลยชื่อหกแปดเก้ามีหน้าร้านไหมคะ
ไม่มีหน้าร้านค่ะ มีแต่ในไอจีค่ะ
ขายออนไลน์อย่างเดียวอ่าเดี๋ยวพี่เก๋มาอุดหนุนนะอันนี้เป็นดินปั้นเองทุกอย่างเลยเหรอคะอ่าเดี๋ยวแวะมา
ขอบคุณนะคะ ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอ say hello นักร้องนิดนึงนะนักร้องของเราค่ะ คุณคุณนอยและดนตรีของเขาวันนี้มาดนตรีเปิดหมวกไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะสวัสดีนะคะชาว Goldfish ทุกคนนะคะแล้วก็เพื่อนบ้านต่างๆที่มาในวันนี้นะคะวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของมูลนิธิ The Voice เสียงจากเรานะคะที่มาออกงานที่ Goldfish นั่นเองค่ะต้องบอกว่าจริงๆเราก็เป็นลูกบ้าน Goldfish เหมือนกันนะคะวันนี้กับงานชื่อ The Voice Market นั่นเองค่ะวันนี้นะคะรายได้หลังจากค่าใช้จ่ายแล้วนะคะหลายๆบูธเลยนะคะก็ร่วมทำบุญกับมูลนิธิของเราท่านได้สินค้ามีความสุขช้อปปิ้งกลับบ้านแล้วนะคะน้องหมาน้องแมวก็อุ่นใจอิ่มใจโดยเพราะมีคนดูแลนั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนักร้องของเรามากๆนะคะน้องนอยและน้องอะไรครับ
นิกครับ
น้องนอยและน้องนิกขอเสียงปรบมือให้น้องนอยน้องนิกหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ฟังดนตรีเพราะๆต่อนะคะ มาบริเวณนี้นะคะเรียกว่าบริเวณปลาค่ะปลาชุม บูธตรงนี้เป็น high fashion ทุกอย่างเลยนะคะเรามีตั้งแต่แว่นตาแบรนด์เนมนี่ทุกยี่ห้อเลยราคาแบบสุดๆมากๆเลยนะคะพิเศษสำหรับงาน The Voice Market เท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็น Prada Karen Walker นะคะหรือว่า Ray-Ban เนี่ย Fendi Prada นะคะ Givenchy มีหมดเลยนะคะร้าน Lop Lop นั่นเองนี่ L O P L O P หนึ่งชิ้นของแว่นตาเนี่ยบริจาคให้เราหนึ่งร้อยบาทนะคะอนุโมทนาบุญล่วงหน้าเลยถัดจากร้านนี้มานี่แกต้องช้อปปิ้งอันนี้เดินเข้ามาแล้วเมื่อกี้ไม่ได้พูดเอาเลยแล้วกันเนี่ยน่ารักอ่ะลาย French Bulldog เหมาะกับงาน The Voice มากแล้วนี่นะคะในในงานนะคะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยนะคะนี่เห็นไหมคะแล้วก็มีฝั่งเรียกว่า New Collection ด้วย ดี แอนด์ พี นะคะจะจะบอกว่าใส่กระชับดีมากเลย เพราะว่าเก๋เนี่ยใส่เขาหลายรอบแล้วลง YouTube ตั้งหลายครั้งแล้วเลยยี่ห้อนี้ แล้วก็เจ้าของแบรนด์น่ารักมากอุปการะเคสเราหลาย ๆ ครั้งด้วย ขอบคุณคุณโป่งมาล่วงล่วงหน้าเลยนะที่นี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
จำแบรนด์นี้ได้ไหมคะ Less is More เนี่ย collab กับเก๋มาแล้วนะคะ Chollada X Less is More นั่นเองคอลเลคชันวันนี้ก็เอามาในงานด้วยนะคะเออ
เอามาหมดเลยค่ะ
ดูแล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยเราถ่ายให้ดูว่าเรามาทำอะไรบ้างใช่ไหมคะจูน หลังจากงานถ้าเกิดใครอยากสนใจอยากจะสั่งซื้อต่อไปสั่งได้ที่ไหนจูน
อ่า ไอ จี Let It More ได้เลยค่ะ
ค่ะ แวะกันเข้ามาได้นี่ค่ะเจ้าของเซ็กซี่เอ็กขนาดนี้นะคะ แวะกันเข้ามานะคะ ขอบคุณนะคะจู
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น ถัดมาค่ะนี่ ยิ้มหวาน คนขายยิ้มหวานไปไหนอะ คนขายยิ้มหวานหรือเปล่าลูก หนูเป็นคนขายยิ้มหวานไหมเอาขอโทษค่ะ ร้านยิ้มหวานก็ทำบุญกับเรานะคะ นี่ที่นอนทุกบาทเลยนะคะ ทุกชิ้นที่ซื้อของกับเขานะ อย่างอันเนี้ยร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ให้เราหนึ่งร้อยบาทเลยอะทุกชิ้นที่ซื้อกับเขาบริจาคให้มูลนิธิเดอะวอยซ์เสียงจากเราหนึ่งร้อยบาท ร้านยิ้มหวานนะคะ มีร่มมีทุกอย่างเลยเตียงนอนนี่ผ้าลื่นเย็นๆแบบนี้ เย็นๆสบายๆ ข้างๆกันมาค่ะบอนนี่แอปเปิลนี่ต้นมาพอดีเลยเก๋อยากซื้อให้เติ้ลมาเติ้ลเอาตัวไหน เซ็กซี่อย่างเงี้ยเหมาะกับเติ้ลมาก หมดราวเลยเหรอคะได้ค่ะ บอนนี่แอปบอนนี่แอปเปิลนะคะ อยู่กับเราเชิญไปซื้อของได้เลยนะ นี่บอนนี่แอปเปิลนะคะ มาทำบุญกับเราด้วยนะคะ นี่ สวยอะเสื้อนี่เขาไม่ได้ซักแล้วหดใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไซส์มินิค่ะ
ไซส์มินิและทั้งหมดนี้ค่ะ โซนปาชุมก็เป็นโซนแฟชั่นนั่นเองค่ะ แวะเข้ามานะคะ ก็อยากจะฝาก The Voice Market ไปด้วยนี่เป็นครั้งแรกของเราด้วยขอบคุณทุกร้านมาก ๆ ที่มาร่วมบุญกับเรานะคะ นี่แหละเป็นเจ้าของงานเองนะคะ The Voice Market ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะคะ ย้ำค่ะซื้อทุกบูธ สิบหก ร้าน สิบหก ชิ้น ซื้อทุกร้านอยากให้กำลังใจเขา และนี่นะคะบรรยากาศของงาน The Voice Market นั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า subscribe นะคะ กับเก๋อาแกที่ Chollada Channel นะคะ